ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนนะครับตัดผม ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาดูเทคนิคนะครับ มาดูงานซอยหรือการสไลด์ในกึ่งของผมยาวของผมอ๊อดนะครับ สมจิตจิตภักดีหรือ KTO Academy เราตัดอย่างไรนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับอ๊อดมีการสร้างกรอบความหมายก็คือกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้างให้อยู่ระดับคางนะครับ ส่วนลักษณะของด้านหลังหรือใบหูก็อยู่ระดับบ่านะครับ ส่วนด้านท้ายทอยก็คือลักษณะของ long hair หรือเป็นกึ่งของตัว V นะครับ การทำงานที่ออสพลัสหรือเอาเทคนิคของการทำงานต่างๆเนี่ยมา mix หรือมาผสมผสานกัน ความหมายก็คือจากผมที่เข้ามาในกึ่งของ long hair หรือเป็นผมยาว เรานะครับไล่กรอบ กรอบในที่นี้ความหมายก็คือสร้างฐานในโซนของซีกด้านหน้า ที่เขาต้องการนะครับสั้นยาวอยู่ขนาดไหน กรอบลายชายแนวในโซนของใบหูนะครับ หรือลักษณะของหลังหูอยู่บ่านะครับ ส่วนด้านหลังก็อาจจะเป็นลักษณะของการไล่ หรือเก็บลักษณะของชาย หรือลักษณะของการแหลม หรือเป็นกึ่งลักษณะของตัว V ครับครับอันนี้เป็นการทำงานที่ออสหรือทีมงานนะครับ เอามาเผยแพร่มาแชร์นะครับ เทคนิคของงานคัด หรืองานตัดนะครับในแนวของลักษณะของการไล่หรือเก็บลักษณะของทรง หรือเป็นกึ่งของสไลด์ยาว ก็คือการทำงานในรูปแบบหรือการทำงานในแบบรัดรูปรัด หรือการทำงานในแนวที่ดีไซน์ที่ผสมผสานการทำมา จากขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านขวา ออสขยับมานะครับในโซนของซีกด้านซ้าย กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ที่เราวางกรอบเสร็จแล้วเราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะนะครับหรือลักษณะของแซกปลายผม ความหมายก็คือกรอบลายชายแนวที่เราแซกหรือเก็บลักษณะของชายผมเนี่ยเราต้องการให้ปลายผมหรือการของเส้นผมเนี่ยเขาออกมาได้ผิวหวานนะครับ การทำงานที่เราสไลด์หรือการทำงานที่เราลูดลักษณะของปลายผมเนี่ยจุดหลักเลยนะครับ น้องนางแบบก็ต้องการให้ปลายลายชายแนวหรือเส้นผมเนี่ยออกมา เป็นลักษณะของงานเส้นนะหรือเป็นการเหมือนกับเราเหลาดินสอนะเป็นเส้นๆให้ออกมาได้ผิวหวานนะครับ ส่วนการดีไซน์หรือการออกแบบก็ขึ้นอยู่กับความเขาต้องการ ความหมายของผมก็คือนะครับบางท่านที่เขาต้องการสั้นยาวนะครับ อันนี้ก็คือหัวใจหลัก ส่วนบางท่านที่ต้องการให้ศีรษะนะครับหรือด้านหลังออกมาได้ทุยนิดนึง อันนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่เขาให้เราไว้นะครับ ส่วนการทำงานของออสนะครับนะฮะออสใช้ปลายกรรไกรอย่างที่เห็นนะครับนะดึงผมนะครับหรือแบ่งช่อผมออกมานะครับ ตามกรอบที่เราวางทรงไว้ในกึ่งของมอสนะครับหรือเป็นเวฟนะครับนะแล้วเราก็ใช้ปลายกรรไกรนะครับดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของปลายผม อันนี้ก็คือการฟันหรือการสับลักษณะของปลายผม หัวใจหลักหรือการทำงานนะครับ หรือการทำงานในรูปแบบอย่างเงี้ย เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถเอาไปเขาเรียก apply นะหรือดัดแปลงนะครับ อาจจะเป็นงานดัดนะครับนะ อันนี้ก็คือการทำงานได้นะครับนะ การดัดในความหมายของออสอาจจะเป็นลักษณะของงานดัดเย็น ในกึ่งลักษณะของ cooling หลอดร้อน หรือเป็นแนวของดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็คือการที่เราไปเอาหลักการหรือการ apply เราก็สามารถไปดัดในแนวของทรงหรือลักษณะของแกนไฟฟ้าได้ ส่วนการที่เราลักษณะของการ cut ตัดเสร็จแล้ว เราอาจจะมีการ permanent นะครับ หรือการดัด หรือการ change color นะครับ หรืองานทำสี ความหมายของออสก็คือการที่เราใส่สีสันออกไปแล้วนะครับนะ แล้วเราก็มาเพิ่ม lowlight ความหมายของ lowlight ก็คือการที่เราแบ่งไฮไลท์และให้เป็นเส้นใหญ่นิดนึง หรือเป็นกึ่งมิตินะครับ อันนี้จะสร้างมูลค่ารายได้เพิ่มนะครับ คือการการทำงานในรูปแบบของการทำงานในแนวของ hair หรือเป็นแนวฟรีสไตล์ เสร็จแล้วออสมาดึงในโซนของซิกด้านข้าง กรอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านหน้าที่เราแบ่งกรอบหรือเรา cut ตัดเสร็จแล้ว เรามาเช็คดูนะครับ หรือการตั้งองศาวางฉากวางลายวางแนว หรือลักษณะของงานเก็บทรงอันนี้ก็คือหัวใจหลัก ที่ออส cut หรือการตัดในการทำงาน ส่วนกรอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านข้าง ตลอดจนถึงโซนของซิกด้านหลัง ที่เราโค้งมนหรือไล่ลักษณะของงานเก็บทรง เรายกเข้าองศานะครับ หรือวางฉากวางลายวางแนว ในโซนของซิกด้านบน อันนี้ก็คือหัวใจหลัก ที่การทำงานลักษณะของงานเชื่อมต่อนะครับ อย่าลืมนะครับนะการที่เราคัดตัดไปแล้ว การเชื่อมต่อก็คือการที่ต้องการให้ปลายลายชายแนวหรือกรอบลักษณะของทรง หรือมุมองศาฉากต่างๆเนี่ยจะออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนส่วนถ้าเราจะไป permanent อย่างที่เกิดแล้วนะปลายลายชายแนวเขาจะออกมาได้พิ้วหรือเป็นชั้นกันออกมาได้สวยงาม ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านออสมีการ pan ไปสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ แล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารัก เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานเดินหน้าหรือก้าวต่อไป จบงานนะครับออสมาใช้ปลายกรรไกรหรือการยกตั้งองศาวางฉากวางลาย วางแนวในลักษณะของรูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของโหนกผมหรือ crown area เราใช้ปลายกรรไกรนะครับดิวหรือเจาะนะครับ หรือลักษณะของงานแทรกปลายผม อันนี้ก็คือการลดน้ำหนักของปลายผม อย่าลืมนะครับบางทีผมที่เขาเป็น เนื้อผมที่มันหนักนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของงานถ่วง ส่วนการที่เราแซกหรือสไลด์เนี่ยเขาจะทำให้ลักษณะของปลายผมเนี่ยออกมาได้ผิวหวาน ส่วนการไล่หรือเก็บลักษณะของโหนกผม หรือลักษณะรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกหลัง อันนี้ก็คือการสร้างในลักษณะของความทุย การทำงานที่ออสพาร์ทหรือเอาเทคนิคต่างๆนะครับมา mix หรือมาผสมผสานกัน จากเขตนะครับจากขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้างขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้าตลอดจนถึงขอบปลายชายแนวในโซนของหลังหูอันนี้ก็คือการดึงหรือการเชื่อมหรือลักษณะของการต่อในช่วงของผมนะครับเพื่อนน้องนะครับและชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยากจะศึกษาอยากจะพัฒนาหรือเอาหลักการของการทำงานในรูปแบบของอ๊อดสมจิตดิษภักดีนะครับหรือ เค ที Academy เพียงท่าน add นะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok อย่าลืมนะครับท่านก็สามารถดูได้ตั้งแต่ตอนแรกความหมายก็คือหนึ่งที่ออสคัดหรือการตัดในลักษณะของงานสร้างกรอบสองก็คือการสไลด์หรือไล่ลักษณะของปลายผมสามอย่างที่เห็นนะครับเราเช็คหรือเก็บลักษณะของการลดน้ำหนักของเส้นผมสี่ก็คือการสร้างเนื้อผมในลักษณะของความทุยห้าแต่งกรอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรงอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับหรือการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับเอามาเผยแพร่หรือมาแชร์ทางช่อง TikTok นะครับส่วนการเก็บกรอบในโซนของซีกด้านหน้าปลายลายชายแนวหรือลักษณะกรอบของทรงในโซนของซีกด้านข้างตลอดจนถึงงานเชื่อมต่อในโซนกรอบและลักษณะของหลังหูหรือปลายหูอันนี้ก็คือแนวทางที่เราคัดหรือการตัดในแนวของการโค้งมนตามโครงสร้างสีระลายแนวนะครับแล้วก็ยังมีการนะครับเอาเทคนิคหรือการทำงานในกึ่งของงานสีนะครับก็คืองาน change color หรืองานทำสีนะครับตลอดจนถึงงาน permanent นะครับหรืองานดัดนะครับหรือลักษณะของแนวของดิจิตอลหรือเป็นการดัดแบบไฟฟ้านะครับการทำงานที่เราพาดหรือเอาเทคนิคต่างๆนะครับมา mix หรือมาผสมผสานการทำงานเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok นะครับแต่อย่าลืมนะครับเพียงท่าน add เอกมครับ S O M J I T นะครับความหมายของออสก็คือการที่นะครับเข้าไปศึกษาการที่เรียนรู้บางทีแต่ละช่องหรือช่องทางเนี่ยนะครับอย่างนะครับยังไม่เข้าใจหลักจริงๆท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok นะครับครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับตลอดจนสีท้ายทางก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านเสร็จแล้วออสมาเช็คหรือมาแซกหรือเก็บลักษณะของชายผมความหมายก็คือขอบลายชายแนวที่เราคัดตัดเสร็จแล้วเราหวีดูนะครับปลายลายชายแนวของเส้นผมเนี่ยออกมาได้ผิวหวานนะครับตามกำหนดไหมจุดที่ดีที่สุดก็คือจากผมที่ก็มีปลายแห้งนะครับหรือลักษณะของปลายผมฟุนะครับหรือลักษณะของการเบาของเส้นผมการที่เราลดน้ำหนักหรือการเก็บลักษณะของชายผมเนี่ยเขาสามารถที่จะดูแลหรือนะครับตัดที่ผมเสียออกไปได้บางครั้งมีหลายท่านนะครับต้องการที่จะตัดผมแต่ไม่ต้องการให้ผมสั้นส่วนเขาต้องการที่ตัดก็คือต้องการเก็บลักษณะของผมที่เคยผ่านเคมีอาจจะเป็นดัดย้อมนะครับหรือทำสีอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีการเก็บหรือมีเขาเรียกว่าทริมดีกว่านะเล็มหรือเก็บลักษณะของผมแห้งเสียออกไป เนื้อผมที่ดีนะครับเขาจะรักษาหรือดูแลในลักษณะของสภาพเส้นผมนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับอย่าลืมนะครับ เพียงท่าน add นะครับหรือพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง TikTok นะครับตรงนี้ท่านก็สามารถพัฒนาหรือหลักการ และออสยังมีทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารนะครับเอารูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คือเป็นแชมป์ผม หรือเป็นแชมป์ผมหญิงนะครับหรือเป็นแชมป์ผมแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนนะครับไปแข่งที่โคโรนาหรือที่อิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานเอารูปแบบของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของงานเรียนรู้หรือแขนงของเสริมสวย ตลอดจนถึงงานเคมีหรือรูปลักษณ์ต่างๆ มาแพนมาแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับออสมีเอาหลักการของการทำงานในรูปลักษณ์ต่างๆ ความหมายก็คืออาจจะเป็นลักษณะ bridal makeup ก็คือการแต่งหน้าหรือคราบผมนะครับตลอดจนถึงงาน hairpiece หรือลักษณะของงาน hair show นะครับหัวใจหลักของการทำงานในกึ่งของเสริมสวยเนี่ยเรามีแยกแขนง หรือแตกออกไปเยอะนะครับ ส่วนที่เข้ามาแล้ว ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับการทำงานหรือการพลาดเอาเทคนิคต่างๆนะครับมา mix นะครับหรือมาผสมผสานหรือมาเพิ่มนะครับมูลค่ารายได้เพิ่มอันนี้ก็คือหัวใจหลักนะครับ ส่วนที่เป็นน้องใหม่นะครับต้องนะครับบางครั้งนะครับต้องยอมรับความจริงนะครับ ชั่วโมงบินหรือการเดินทางเนี่ยเรายังน้อยอยู่นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับเพราะตรงนี้เขา Open นะครับหรือเปิดกว้าง ท่านจะดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วจะศึกษายังไงก็ได้นะครับ เพราะเรามีการ plan ไปประมาณ พัน อี พี นะครับ ความหมายก็คือประมาณเป็นพันตอนแล้วนะครับนะ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้ ก็ลองไปเลือกดูนะครับว่าตรงไหนนะครับที่ฉันชอบนะครับ ก็ไปเคลียร์หรือไปปรับดูนะครับ อาจจะเป็นซอยดัดหญิง ผมหญิงผมชายเกล้าผมหรือการแต่งหน้าหรืองาน hairpiece หรืองาน hair show ทุกรูปแบบนะครับทุกหรือแขนงของเสริมสวยนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับแล้วออสยังมีนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านเข้ามาแล้วนะครับ อยากจะศึกษาอยากจะพัฒนาอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กไปศึกษา อย่างที่เห็นนะครับอย่างนี้หลังจากที่จบงานออสดึงหรือรูดลักษณะของปลายผมมาเราก็ใช้กรรไกรดิวหรือเจาะนะครับหรือการดอทชิดหรือการเตะลักษณะของปลายผม อันนี้ก็คือการลดน้ำหนักหรือการสไลด์หรือการไล่ลักษณะของปลายผม ส่วนการที่ตัดอย่างนี้นะครับ น้องใหม่นะครับก็ควรระมัดระวังคือลักษณะหลองเลี่ยงนิ้วมือ พยายามใช้กรรไกรนะครับ อย่าใช้ทิ่มลงนะครับ พยายามงัดขึ้นนะครับ อันนี้จะไม่ลักษณะของการโดนเนื้อเนื้อนะครับนะ บางท่านที่ไม่เข้าใจหลักก็ใช้กรรไกรทิ่มเข้าไปหาลักษณะของผิวหนังเรา อันนี้จะทำให้โดนนะครับ หรือลักษณะของการเรียกว่ากรรไกรเจาะนะ หรือโดนเนื้อนะครับ ส่วนถ้านะครับเข้าใจหลักก็สามารถจะ แย้งหรือทะแยงขึ้นนะครับให้ปลายกรรไกรขึ้นสู่ด้านบนถึงจะดึงขึ้นมาก็จริงกรรไกรเขาก็จะสวนลักษณะของงานขึ้นข้างบนอันนี้จะทำไม่ให้โดน <laughs> ผิวหนังหรือเนื้อนะครับครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วท่านก็สามารถศึกษาหรือเอาหลักการหรือเอาความรู้ที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกา ฝรั่งเศสนะครับหรืออิตาลีนะครับอาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีสหรือเป็นยีนหลุยส์ดีฟรอสนะครับหรือเป็นนะครับอเล็กซองเดอปารีสหรือเป็นลอรีอัลเดอปารีสนะครับ อันนี้เป็นตัว master นะครับหรือเป็นลักษณะของงานเรื่อง color หรือสีผม ความหมายของออสก็คือการที่เข้ามาศึกษานะครับหรือการเข้ามาเรียนรู้ท่านก็สามารถนะครับพัฒนาหรือเอาหลักการเหมือนกับท่านมีโอกาสนะครับไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีสดีกว่านะครับการศึกษาหรือการพัฒนาจากออสเพราะออสเอาหลักการนะครับจากการที่เราไปศึกษาพัฒนาหรือเอาความรู้ที่ฝรั่งเศสมาเนี่ยเราก็เอามาแผนหรือมาแบ่งปันมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดแขนงของสายวิชาชีพนะครับเราก็จะได้ไปคู่ๆกันนะครับนะครับหลักการของการทำงานในและต่างประเทศอาจจะมีการ mix หรือผสมผสานกันความหมายของออสก็คือออสเคยเป็นครูนะครับสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยมาก็ประมาณสักห้าสิบหรือห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับเราเอาหลักการนะครับเอาการทำงานเอารูปลักษณ์นะครับหรือเอาแขนงของงานลักษณะกึ่งของเสริมสวยที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ตลอดจนที่เราเป็นครูสอนเสริมสวยนะครับมาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องแขนงนะครับของสายวิชาชีพหลายๆท่านเข้ามาหรือหลายท่านเข้ามาพัฒนาก็เหมือนกับท่านไปศึกษาเรียนรู้ได้เช่นกันนะครับส่วนการจบงานออสมาดรายหรือมาหนีบหรือลักษณะของรีดผมความหมายของออสก็คือปลายลายชายแนวที่เส้นผมก็ใหญ่แห้งผุพองนะครับสิ่งลักษณะของการเก็บหรือทำความสะอาดหรือลักษณะของการเคลียร์ในลักษณะของการหนีบหรือการรีดนะครับอันนี้เป็นหัวใจบางครั้งนะครับเราใดนะครับนะน้ำหนักของการข้อมือเราอาจจะไม่เป๊ะเพียงพอสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้ตัวหนีบนะครับหรือตัวรีดแต่ก่อนที่เราจะไดหรือหนีบนะครับเราควรจะต้องใส่กันร้อนนะครับหรือใส่อาหารผมก่อนความหมายของออสนะครับสิ่งเนื้อผมนะครับที่ลักษณะกึ่งของเคมีหรือเนื้อผมที่ไปโดนความร้อนมากๆอันนี้อาจจะทำลายหรือลักษณะของเส้นผมได้ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการใส่ตัวปกป้องหรือบำรุงหรือใส่อาหารผมก่อนครับวันนี้ออสใช้เป็นตัวหนีบหน้าใหญ่นะครับหรือเป็นตัวหนีบที่ไซส์ใหญ่นะครับความหมายของออสก็คือการที่เราใช้ตัวหนีบไซส์ใหญ่หรือหน้าใหญ่เนี่ยผมน้องนางแบบเขาเป็นลักษณะของ long hair หรือผมยาวหรือผมหนาผมหยิกฟูสิ่งที่ง่ายสำหรับเราก็คือใส่อาหารผมก่อนนะครับเพื่อฉีดไปแล้วปลายผมเนี่ยก็จะลื่นการทำงานจะไม่ทำให้เสียดสีหรือการทำให้ผมนะครับเสียส่วนการที่เราใช้หน้าใหญ่เนี่ยมันเหมือนกับใช้ตัวเตารีดตัวใหญ่นะนะครับเหมือนกับรีดเกงยีน ถ้าเราใช้ตัวเลขรีดนะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยมันรีดนะครับ มันอาจจะไม่เรียบเพียงพอ ส่วนเส้นผมของเราเหมือนกัน พอเราใช้ที่เขามีน้ำหนักนิดนึงนะครับ เราก็มาแตะหรือมารีด อันนี้ก็สามารถที่จะทำให้ปลายลายชายแนวของเส้นผมเนี่ยออกมาได้ smooth นะครับ หรือลักษณะของความกลมกลืนอย่างที่เห็นนะครับนะ อันนี้ก็คือ Super V Inter หรือหาซื้อจัดจ้านได้นะครับจากตามร้านอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไป เสร็จแล้วออสมาเก็บลักษณะของโซนของซีกด้านซ้าย ความหมายก็คือ crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของการโค้งมนตามโครงสร้างตามสิระลายแนว จุดหลักที่ออส cut หรือการตัดเสร็จแล้วจุด จุดหลักที่เราทำงานเสร็จแล้ว เราก็มาเช็คหรือมาเก็บลักษณะของทรงดู อันนี้ก็คือหลักการของการทำงานในรูปแบบและทีมงาน เค ที โอ by Academy เสร็จแล้วออสมาเก็บหรือมาเละ รีดลักษณะของชายผม ตลอดจนถึงปลายลายชายแนวที่ปลายลักษณะของการแห้งฟูนะครับ หรือลักษณะของพุเบานะครับ จะออกมาที่ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืน ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตดิสพักดีนะครับ เรายังมีการ pan อีกหนึ่งช่องทาง คือทางช่องเรียวนะครับ อันนี้เขาเป็นน้องใหม่นะครับ <laughs> น้องใหม่มาแรงนะครับนะ อันนี้เปิดนะครับ ไฟกระพริบมาเลยนะครับนะ แรงครับนะ ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสหรือพัฒนา หรือเอาหลักการในรูปแบบของการทำงานของเรานะ pan หรือแชร์ทางนะครับทางช่องเรียวนะครับ ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพนะครับเข้ามา present หรือ content งานกันได้ทางช่องเรียวนะครับ ผมเชื่อนะครับหลายท่านนะครับมีกายภาพมีการทำงาน มีรูปลักษณ์หรือรูปแบบของการทำงานที่โดดเด่นอยู่แล้วนะครับนะอาจจะเป็นร้องรำทำเพลงนะครับ การทำอาหารหรือการเต้นทุกรูปแบบที่ท่านมีสายงานท่านที่ท่านถนัดนะครับ ถือว่าเรามาเบี่ยงปันหรือมานะครับมี present หรือ content การงานกันได้ ทางช่องเรียวนะครับนะ ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับนะสี่ช่องทางนะครับ หรือการทำงานในรูปแบบเนี่ยท่านก็สามารถจะพัฒนาหรือเอาหลักการต่างๆ ในลักษณะของความสำเร็จของท่านนะครับ มา pan หรือมาแชร์ส่วนนะครับ การที่เข้ามาแล้วนะครับนะอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับขออีกครั้งนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกทุกคอมเมนต์นะครับ จบงานออสมาใช้เป็นตัวเคราตินนะครับ หรือเป็นกึ่งของ hair serum นะครับ วันนี้ออสใช้ของ Top Secret นะครับ อันนี้ก็คือการทำงานในรูปแบบของการดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผม อย่างที่เกิดแล้วว่าผมน้องนะครับเขามีการทำเคมีนะครับผมน้องเขามีการไดหนีบรีดลักษณะของเส้นผม สิ่งที่ต้องการฟื้นฟูหรือปรับกระชับในลักษณะของเส้นผม ก็คือการใช้ตัวเคราตินหรือเป็น hair serum เพื่อปรับหรือกระชับในลักษณะของเส้นผม จบงานเราจะเห็นนะครับ ปลายลายใจแนวที่เราคัดเราตัดไว้ในกึ่งของตัว V อันนี้ออกมาได้สวยงามนะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าลืมนะครับ เข้ามาบ้านหลังใหม่ของอ๊อดสมจิตดิษภักดี หรือ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้นะครับ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ